สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับมื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผมมื้อนี้บ่าวหน่องจะมาให้เลขต่องวดพ่อบุญครับงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน หกหก ครับผมเบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับมื้อนี้บ่าวหน่องนั่งอยู่ศาลแม่ฮันนี่ครับตอนนี้ก็ประมาณสี่ทุ่มแล้วครับ สี่ทุ่มแล้วบ่าวหน่องมานั่งอยู่ศาลแม่ฮันนี่บ่าวหน่องมาไหว้แม่ครับ มาไหว้แม่แล้วก็ มานั่งอัดคลิปต่องวดนี่แหละของพ่อบุญครับผม งวดนี้ ตัวเลขสิเป็นตัวใดเดี๋ยวมาเบิ่งนำกันครับ ตอนนี้บ่าวหน่องอะนั่งอยู่ผู้เดียวครับ มานั่งอยู่ผู้เดียวสี่ทุ่มครับนั่งอยู่ศาลแม่ฮันนี่ บ่าวหน่อง จักเป็นหยังบ่ฮู้คือกันอยากมานั่งอัดคลิปอยู่นี่แหม มื้อนี้อยากมานั่งอัดคลิปอยู่นี่ ว่าจะมานั่งอัดจักสองคลิปเพราะว่า อันเพิ่นให้มาเพิ่นให้ฝันมานั่งเว้าอยู่นี่ บ่าวหน่องก็เลยว่าพอดีแล้วบ่าวหน่องอยากมาไหว้แม่นำบ่าวหน่องก็เลย มานั่งอัดคลิปเลยครับผมงวดนี้ครับพ่อบุญเพิ่นให้มาสองหางครับเพิ่นบอกว่า เน้นๆเด้อบ่าวสองหาง แต่ว่าเลขสิเข้าหรือบ่เข้าอย่าว่ากันเด้อละว่าอย่าว่ากันเด้อแต่พ่อให้ก็คือ เลขมักของพ่อเพิ่นว่า เลขมักพ่อมักแห้ง เดี๋ยวเลขของอาจารย์นิรนามเดี๋ยวบ่าวหน่องจะลงให้ฟังจะลงให้เบิ่งเนาะครับเนาะแต่มื้อนี้เอาเลขของพ่อบุญก่อน งวดนี้ เลขพ่อบุญให้มาสองหางครับเน้นเน้น เน้นเน้นเลยเพิ่นบอกว่าเน้นเน้นสองหาง ผู้ใดมัก สายวิ่งสายหยังวิ่งเลยมีร้อยเปอร์เซ็นต์เพิ่นว่าเฮ้อบ่าวหน่องก็แล้วปะ คือสิมั่นใจคักแต่พ่อว่าซั่น มั่นใจแห้งเพิ่นว่า มั่นใจแห้ง เน้นเลยเด้อ คันผู้ใดมักวิ่งก็วิ่งไว้เลยว่าเพิ่นว่า วิ่งไปเลยเด้อเพิ่นว่าเพิ่นบอกบ่าวหน่องมีแน่นอนเพิ่นว่าเพิ่นให้มาสองหางครับ เพิ่นบอกว่าให้แตกสองตัวเด้อผู้ใด ผู้ใดมักเลขสองตัวก็ให้แตกเอาถ้าผู้ใดมักเลขสามตัวก็ให้ซื้อเอาเลยเพิ่นว่าจั่งซี้นะ เพิ่นให้มา เจ็ด หนึ่งเก้า เจ็ดหนึ่งเก้ากับ เก้า เออกับศูนย์ หนึ่งเก้า ลองดูนะครับเด้อ ศูนย์หนึ่งเก้า แต่ขันว่ามัก แต่เราเรามักเรามักเจ็ดกับเจ็ดกับศูนย์โอ้บ่แม่น เพิ่นมักศูนย์กับเก้า เพิ่นมักศูนย์กับเก้าครับพอละพอพ่อบุญมักศูนย์กับเก้า แต่เพิ่นให้เลขสามโตมาเพิ่นให้เจ็ดหนึ่งเก้ากับ ศูนย์ หนึ่งเก้า ลองจับคู่ใส่กันได้ครับเด้อ จับคู่กันเบิ่งแตกสองโตออก เลขมันบ่หลายโตเด้ เลขมันเลขเลขมันบ่หลายโตมันก็มีเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง แล้วก็หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง ศูนย์เก้าเก้าศูนย์แค่นั้นครับเลขเลขมีบ่กี่หางครับ เลขมีบ่กี่หางเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบ่าวหน่องจะแตกสองตัวออกให้นำเพื่อจะได้เป็นการบ่งงบางคนก็บอกว่า คือบ่แตกสองตัวให้นำเลยที่เพิ่นบ่อยากที่เพิ่นบ่ได้ว่าให้แตกสองตัวให้ก็คือ เพิ่นเน้นเลขสามตัว แต่ถ้าผู้ใดมักสองตัวก็จังให้แตกเอา เพิ่นบอกจังซี่ พอเราให้มาสามตัวเน้นๆเพิ่นว่าสามตัวเน้นๆเลยเดี๋ยวเดี๋ยวบ่เดี๋ยวบ่ยากครับเดี๋ยวบ่าวหน่องจะแตกสองตัวให้นำ เพื่อเป็นทางเลือก แตกสองตัวเพื่อเป็นทางเลือกว่าเอออาจสิมักหรือบ่มักจังซี่นะ แต่ก็ไว้ถ้าลองพิจารณาครับผมงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนหกหกครับผมเลขพ่อบุญครับ จังใดก็ลองฟังลองพิจารณาเบิ่งผู้ใดได้เลขได้ฝันมา มาคอมเมนต์บอกบ่าวหน่องนะครับเด้ออยากให้บ่าวหน่องเอามาเว้าลงช่องกันทักไลน์มา เดี๋ยวบ่าวหน่องจะเอามาเว้าลงช่องให้ มื้อนี้ บ่าวหน่องก็เอาเลขของพ่อบุญมาฝากครับผม ตอนนี้ก็ บรรยากาศเงียบสงบดีครับ เสียงกบเสียงเขียดฮ้องเพราะว่าฝนตก ฝนตกแล้วบ่าวหน่องก็เลยมา จังใดก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับเด้องวดนี้เฮามารับโชคไปนำกันคือเก่าครับผม หลายคนก็ถามมาเลยอาจารย์นิรนามบ่ทันมาบ่ เดี๋ยวบ่าวหน่องลงให้เบิ่งเนาะครับเนาะมาแล้วครับจะได้ก็ขอให้ทุกคน มารับโชคไปนำกันทั้งเลขพ่อบุญหรือว่าเลขผู้ใดที่บ่าวหน่องมาเว้าก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีครับเดี๋ยวบ่าวหน่องก็ รอเสี่ยโชค เสี่ยโชค แล้วก็ เห็นว่าเจหน่อย เห็นว่าเจหน่อยก็สิให้มางวดนี้เจหน่อยแล้วก็ผู้ใดจำพี่แหววได้บ่ครับ พี่แหววคนที่เพิ่นเคยให้เลข หลายงวดแฮงครับ แต่ว่าเพิ่นก็หายไปนานแล้ว เพิ่นกลับมาครับเจแหววเพิ่นกลับมาเพิ่นบอกว่าเพิ่นไปเฮ็ดงานครับ เพิ่นไปเฮ็ดงานแล้วเพิ่นก็ บ่ค่อยได้เล่นเลขเพิ่นว่าบ่ค่อยได้เล่นบ่ค่อยได้ซื้อ แต่ว่ามางวดนี้ เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันเพิ่นให้มาล่ะครับ หลายคนที่เคยเคยให้เลขมาแล้วก็หายไป ตอนนี้กลับมาแล้วครับ เริ่มกลับมาแล้วเพราะว่า เพิ่นเห็นช่องบ่าวหน่องเพิ่นเห็นแล้วเพิ่นว่าคันแขวเด้ อยากให้เลขเพิ่นว่า คันแขวอยากให้เลขบางคนก็ถือเลขบางคนก็ บางคนก็ถือเป็นบางงวดบางคนก็ถือสองสามงวดติดกันแต่ว่าบ่มีโอกาสได้สิได้มานั่งเว้าหรือว่าได้มาเผยแพร่ให้บ่าวหน่อง ให้ได้ฟังแล้วก็เอามาให้ เอฟ ซี ฟัง จังไดงวดนี้เดี๋ยวบ่าวหน่องสิฟ้าวเอาลงให้เบิ่งให้หมดทุกคนตอนนี้บ่าวหน่องก็รอพี่เล็กครับ รอพี่เล็กอยู่ ก็บ่ทันได้ว่าเนาะครับเนาะอ่ะมาย้ำเลขพ่อบุญอีกรอบนึงครับ มาย้ำเลขพ่อบุญอีกรอบนึงงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนหกหกครับผม บ่ฮู้ว่าสิมี ไอ้โค้งสุดท้ายอีกบ่ แต่ถามบ่าวหน่องถามว่าพ่อซื้อลอตเตอรี่ไว้บ่พ่อซื้อไว้แล้วละพ่อซื้อไว้พ่อซื้อไว้อย่างละไอ้สิบใบ พ่อซื้อไว้ชุดละสิบใบ เจ็ดหนึ่งเก้า สิบใบ แล้วก็ศูนย์หนึ่งเก้า สิบใบ ชุดละห้าใบนะเพิ่นซื้อได้สิบใบเอาอย่างไรก็ลองดูนะครับเด้อเลขพ่อบุญครับ วิ่งเก้ากับวิ่งศูนย์ครับ วิ่งเก้ากับวิ่งศูนย์ แต่ว่า เลขสิมักหรือบ่มักอันนี้ก็ขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจของคนฟังล่ะครับจะได้ก็ลองพิจารณาเอาเด้อครับเด้อ เจ็ดหนึ่งเก้ากับศูนย์หนึ่งเก้า เจ็ดหนึ่งเก้ากับศูนย์หนึ่งเก้าเลขพ่อบุญวิ่งเก้าวิ่งศูนย์ครับงวดนี้ ก็ขอให้ทุกคน จงโชคดีครับขอบุญบารมี หลวงปู่สวงแม่ฮันนี่ ไอ้ไข่หลวงปู่หมุนและก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์ ที่บ่าวหนองไปขอเลขก็โดนบันดาลโชคลาภให้ลูกหลานสุผู้สุคนสาธุสาธุ มื้อนี้บ่าวหนองก็มา นั่งอยู่ศาลแม่ฮันนี่ก็มาพึ่งบุญบารมีแม่ฮันนี่เพื่อจะเสริมให้ทุกคนได้รับโชคครับ เอาบารมีแม่ฮันนี่ มอบให้ทุกคน จังใดก็ขอ ให้แม่ได้หนุนโชคทุกๆคนนำเนาะครับเนาะจังใดก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับเด้ออย่าลืมเด้เลขพ่อบุญครับเขามาเบิ่งคลิปกันหลายๆครับเขามาเบิ่งคลิปกันหลายๆ เดี๋ยวสิว่า บัดเลขออกแล้วบัดเลขมันเข้าบัดสิว่าโอ้ยคลิปนี้บ่เห็นบ่าวเอ้ยคลิปนี้บ่เห็น แต่ว่าบ่าวหน่อง ถ้าเลขใดคลิปใดมันเข้า บ่าวหน่องจะเอามาลงให้เบิ่งซ้ำอีก เหตุผลก็คือ ให้เห็นว่าเลขมันเข้าอีหลี บ่แม่นว่าเลขมันบ่เข้าเลขเข้าอีหลีครับ ถ้าเลขเข้าของบ่าวหน่องก็คือเข้าคันบ่เข้าก็คือว่าบ่เข้า บางคนเห็นว่าโอ้ย เลขเข้าบ่ล่ะบ่าวหน่องก็ยังเขียนตัวเลขลงหน้าปกนั่นว่างวดหันว่าหกสามหรือว่า ห้าหนึ่งเก้านะ หรือก็ ยังก็เก้าหนึ่งห้าเก้าห้าหนึ่งนั่นมันเข้าอยู่บ่จังได๋เอามาเขียนใส่หน้าปกเข้าก็เข้าครับบ่เข้าก็คือว่าบ่เข้า บ่ได้ อันนี้นะครับก็คือทำงานตามความเป็นจริงจะได้ก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีคิดสิ่งไหนสมหวังดังปรารถนามีเงินใส่ใจบ่ขาดมือสวัสดีครับ